มาดูบรรยากาศภายในวัด มหาพุทธาราม พระอารามหลวง หรือวัดหลวงพ่อโต อำเภอเมืองศรีสะเกษครับ อันนี้ต้นไทรใหญ่ อายุไม่ต่ำกว่า น่าจะห้าร้อยปี ขึ้นไป พร้อมวัด ประวัติศาสตร์เมืองศรีสะเกษครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ต้นไทร โอ้ ตั้งอยู่ด้านหน้า ตั้งอยู่ด้านหน้าวัด ต้นไทรใหญ่ขึ้น ใหญ่มาก ใหญ่มาก น่าจะประมาณ สิบคนโอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณแปดคนขึ้นไป วัดเก่าโบราณก็จะมีต้นไทร ใหญ่ต้นไทรโบราณ อายุหลายร้อยปี แล้วก็ต้นโพ ซึ่งอยู่คู่วัด เรามาดูต้นโพนะครับ ก่อนที่จะมาดูเจดีย์มาดูต้นโพใหญ่ นะครับ อืมครับต้นโพใหญ่ ก็จะมีพระพุทธรูปปางนาคปก ต้นโพเก่าโบราณนะครับ โอ้โห แตกหน่อแล้วแตกหน่ออีก นะครับต้นโพใหญ่ เก่าโบราณ แล้วก็ต้นไทร ตั้งอยู่คู่วัด สองต้นนี้ ต้นโพต้นไทรโบราณ แล้วก็ภายในอุโบสถ ก็เหมือนเหมือนวะ อันนี้ต้นไทรครับอันนี้ต้นโพ เดี๋ยวไปดูเจดีย์ เจดีย์เก่าโบราณ ตั้งอยู่ในวัด มหาพุทธารามหรือวัดหลวงพ่อโต เมืองศรีสะเกษนะครับ ใครที่ผ่านมาทางเมืองศรีสะเกษก็ต้อง มากราบ สักการะกราบขอพรหลวงพ่อโต นะครับ นี่ครับมาดู เจดีย์ เจดีย์นี่เป็นเจดีย์ บรรจุ อัฐิอดีตเจ้าอาวาสและรอง เจ้า อาวาสวัดมหาพุทธาราม ช่วงปี สองห้าสี่ศูนย์ ถึง สองห้าสาม สามสิบเอ็ด สร้างขึ้นไว้ เข้ามาในวัดก็จะเห็นเจดีย์ แล้วก็ ต้นโพเก่าโบราณ แล้วก็ต้นไทรใหญ่ แล้วก็ บูชาท้าวเวสสุวรรณกับพระอินทร์ แล้วก็กราบขอพรหลวงพ่อโตอยู่ภายใน ศาลา อยู่ข้างหน้าก็จะมีจุดให้เช็คอินถ่ายรูปนะครับ มาเป็นหมู่คณะ หรือมาเป็น ทีมก็ได้ นะครับจุดเช็คอินให้ถ่ายรูปสวยๆ
สมาโน รัตนาตยังยัง ปุญญา สันทัง
ดูบรรยากาศครับ
วิปุรังวรัตัง ตัสสะ ภาเว นะ ตัน ตรายโย อันธรรมยังอติตาปัจเจเวคณาปะทังปนามาเส
อะไร พร
อาชมยาปัจเจเวคิตวายังจีววรังปริปุตัง
ดีจากวัด พรสามดี คิดดีพูดดีทำดี
ตังยาวะเทวะทิตัสสะติฆาตายะ
คิดดีเป็นสิริ พูดดีเป็นมงคล ทำดี ตลอดปี
อุณาสาปฏิภาตายะ ตังสมากัสวาสาสปติลิงสัพพสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ
ครับต้นไทรเก่าโบราณใหญ่มาก โอ้
ยาวะเทวะหิริโกปินะปฏิสาสนาทาง อาตมยาปัจเวคิตวายโยปิน
โอเคครับโอเค โอเค จบ